สวัสดีค่ะ สมเด็จพระราชินีเลติเซีย ทรงสวมต่างหูเพชรอันเก่าแก่จากแบรนด์โดนาโซเฟีย และทรงฉลองพระองค์ที่มีคอประดับอัญมณีสำหรับงานกาล่าดินเนอร์ในโครเอเชีย สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปเป้และสมเด็จพระราชินีเลติเซียทรงเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ประธานาธิบดีและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของโครเอเชีย ถวายในโอกาสการเยือนประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรก สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปเป้และสมเด็จพระราชินีเลติเซียทรงปิดฉากวันแรกของการเยือนโครเอเชียอย่างเป็นทางการโดยการเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่ประธานาธิบดีโซรานมิลาโนวิชแห่งโครเอเชียและสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งซานยามูซิสถวายเพื่อเป็นเกียรติณทำเนียบประธานาธิบดีซึ่งเป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการ สมเด็จพระราชินีเลติเซียทรงฉลองพระองค์ในชุดราตรีสีน้ำเงิน Midnight Blue พร้อมขอบคออัญมณีที่ออกแบบโดยบริษัทคอรูนาโบเรต และที่ได้รับความสนใจเป็นพิเศษคือต่างหูเพชรที่ทำจากทองคำขาวของพระองค์ตามที่อธิบายโดยเว็บไซต์ The Royal Watcher ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องเพชรของราชวงศ์กล่าวว่ามันเป็นของขวัญที่สุลต่านแห่งโอมานมอบให้กับราชินีโซเฟียในโอกาสที่พระองค์เสด็จเยือนสเปนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า